สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาพบกับช่องสุปลูกผักพรวนดินจ้า วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักไอ้ต้นกล้าของหมากทับทิมจ้า เป็นหมากทับทิมที่สุไปซื้อในอัน ซุปเปอร์ของประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะเนาะซื้อเพิ่นมากินแล้วสุก็เอา มาเพาะจ้า สองต้นนี้จะเป็นที่ว่าบ่ได้ตั้งใจเพาะ อันสุเอาในเพิ่นไปตากไว้อัน เทิงตะแกรง หน้าบ้านแล้วในเพิ่นก็มาโลนในอัน ดินที่สุอัน เหลือจากเพาะเมล็ดผักอื่นเนาะจ้ะเนาะแล้วบัดนี้สุก็เอา อันดินที่เหลือดินเก่านะจ๊ะมาผสมกับดินใหม่ แล้วบัดนี้เพิ่นก็เกิดขึ้นมาจ้ะ แล้ว เนี่ยกระถางนี่จะเป็นที่ว่าตั้งใจเพาะจ้ะเพื่อนๆตั้งใจเพาะ หมากทับทิมเนาะจ้ะเนาะ ที่ตั้งใจเพาะเพราะว่า ตอนแรกบ่รู้จ้ะว่าสองต้นนี้เพิ่นเป็นต้นอิหยังเนาะ สุก็สงสัยเอ๊ะหรือว่าจะแม่น หมากทับทิมบ่น้อก็เลยนี่จ้ะ เนี่ยสุเอาตากไว้เพิ่นก็หล่นหล่นลงมาใส่ดิน อันที่ว่าสุอัน ดินเก่าในกระถางที่ว่าสุอันบ่ได้ปลูกผักเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ เพิ่นหล่นลงมาเพิ่นมาเกิด ตอนแรกสองต้นนี้เกิดเกิดขึ้นมาแบบบ่ได้ตั้งใจ แล้วบัดนี้เมล็ดที่เหลือ สุก็เลยลองเอามาเพาะกับเพิ่นก็เกิดเป็น นี่จ้ะเป็นแบบนี้ขึ้นมาจ้ะเพื่อนๆก็เลย ก็เลยรู้ว่าสองต้นนี้เป็น ต้นกล้าของหมากทับทิมจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวสุบ่ทันได้มานี่ บ่ทันนำมาเปลี่ยนกระถางให้เพิ่นจ้ะเพื่อนๆเบิ่งนะ เพิ่นก็เกิดงามให้สุอยู่เดะเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวสุจะอัน มาเปลี่ยนกระถางให้เพิ่นอยู่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมื้อใดสุเปลี่ยนกระถางให้เพิ่นสุจะเฮ็ด เฮ็ดคลิปเปลี่ยนกระถางให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะ นี่แหละเพื่อนๆมักกินอีหยังกะ อันเฮาก็มาเพาะๆไว้โลดจ้ะเพื่อนๆเนาะ บ่เสียหลายเบิ่งนะ ขึ้นงามให้สุอยู่เด้ เบิ่งต้นนี้ เดี๋ยวถ้าเปลี่ยน กระถางให้เพิ่นเพิ่นคือสิงามอยู่ดอกเนาะจ้ะเพื่อนๆโอ้ยเดี๋ยวมารอลุ้นนำสุเด้อ ว่าสิได้เห็นกินหมากทับทิมบ่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เนี่ยจ้าหมากทับทิมต้นหมากทับทิมน้อยจ้ะเพื่อนๆนี่เป็นในของเพิ่นจ้ะที่สุเอามาตากแดดไว้เพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ เอาในเพิ่นมาตากแดด แล้วก็เอาเอามาเพาะจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ดินนี่ก็จะเป็นดิน ดินเก่าดินใหม่ที่เหลือจากเพาะเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆจ้ะ เอามาผสมกัน แล้วก็เอามา เอามาเพาะเบิงนี่จ้ะเพื่อนๆลองเฮ็ดเบิงเลยจ้ะ อยากกินหยังที่เพิ่นมีเมล็ดเนี่ยเราก็เอามาแบบ เพาะไว้บ่ต้องไปสนใจดอกบางเทื่อจนสุลืมนะบางเทื่อ เอามาเพาะๆไว้นี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ มื้อนี้ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับ ต้นกล้าของหมากทับทิมจ้า นี่เนาะ ต้นเพิ่นงามอยู่เด้ สุก็เพิ่งรู้จักจ้าเพื่อนๆสุก็เพิ่งเห็นนี่แหละ รู้จักแต่กินจ้า รู้จักแต่ต้นใหญ่ๆเพิ่น นี่เนาะต้นน้อยของหมากทับทิมจ้าเพื่อนๆนี่ แค่เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วจ้านี่เนาะ นี่จ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ